อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่เลยค่ะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์กันเลยนะพี่ๆค่ะมี 3 รุ่น 3 สไตล์ให้เลือกกันเลยค่ะเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะราคาสุดเร้าใจเลยนะคะรายละเอียดแต่ละรุ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปยาวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะเจอกับเซลแอนอีกแล้วนะคะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ค่ะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มากันเลยนะคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนวันนี้เราอยู่กันที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะมีรถ 3 รุ่น 3 สไตล์มาให้พี่ๆเลือกกันเลยนะคะเป็นรถเข้าใหม่ไมล์น้อยภาพเรียวๆเลยนะคะต้องบอกก่อนว่ารถทุกคันตรงนี้นะคะยังไม่ได้สปานะคะหรือทำความสะอาดหรือใดๆให้พี่ๆเลยนะคะอันนี้ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะพี่ๆคะเห็นจอดสีดำหล่อๆอยู่ด้านนี้นะคะคันนี้เป็น 1.6G นะคะยังไม่ minor change นะพี่ๆคะยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะคะคันนี้เลขไมล์แค่ 83,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆราคา 429,000 บาทนะคะเลขไมล์น้อยโฉมยังสวยๆแบบนี้อยู่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในกันเลยนะคะพี่ๆคะเริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนไหมคะเนี่ยไฟด้านหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะพี่ๆคะโคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยนะคะกระจังหน้าสีดำนะคะสวยๆหล่อๆเลยคันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าสภาพอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะคะเป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะพี่ๆคะนะคะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีโคมไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะคะด้านมือจับเป็นแบบ keyless นะคะส่วนด้านในพี่ๆขานะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสวยสะอาดสะอ้านเลยนี่ขนาดเพิ่งเข้านะคะพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะคะเครื่องเสียงเดิมแท้ AM FM Air Auto เกียร์ Auto แล้วที่สำคัญคันนี้ได้ปุ่มสตาร์ทมาให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะนะคะสวยพร้อมใช้เลยขนาดรถเพิ่งเข้าเลขไมล์ 83,000 กิโลเท่านั้นราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ 429,000 เท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะนะคะด้านในนะคะฝั่งผู้โดยสารตอนท้ายค่ะเบาะก็ตึงๆเช่นกันนะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยค่ะพี่ๆอันนี้รับรองว่านะคะไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะส่วนด้านท้ายนะคะไฟก็ดีไซน์ยังใหม่อยู่เลยนะพี่จ๋าไม่มีโคมเหลืองไม่มีริ้วรอยเลยนะคะสภาพถือว่าพร้อมใช้เลยสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่คันที่ 2 กันเลยไหมคะคุณนะคะเดี๋ยวไปดูกันที่คันที่ 2 เลยนะคะคันนี้หน้าตาแตกต่างไปจากโฉมนี้แล้วนะคะคันนี้เป็นโฉมปี 19 นะคะส่วนคันนี้ 19 เช่นกันแต่เป็น 19 ปลายปีนะคะคันนี้เป็น Toyota อัลติส 1.6G โฉม new แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาสังเกตที่ไฟด้านหน้าเลยนะคะดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะไฟ LED มีมาให้เรียบร้อยเลยคันนี้นะคะชุดแต่งนะคะกระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับขาวล้อแม็กมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านมือจับเป็นสีโครเมียม กุญแจได้เป็น keyless เรียบร้อยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอด้านกลางมีมาให้นะพี่คะ เครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะได้เป็นสี two-tone ด้วยนะคะ คันนี้สวยเดิมทั้งคันเลยพี่ๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ขอแจ้งราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ ราคา 510,000 บาทเท่านั้นนะคะ แอร์ด้านท้ายแยกตอนมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพต้องบอกก่อนเลยว่า สวยพร้อมใช้ขนาดยังไม่ปรับสภาพนะคะ ยังเป็นสภาพขนาดนี้เลยพี่ๆจ๋าสำหรับโฉม new นะคะ มาพร้อมดีไซน์ไฟโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวดูด้านในสักเล็กน้อยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่เนี่ยสภาพจะเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าภายในสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้เลยพี่ๆขานะคะคันนี้ด้านในได้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะพี่ๆนะคะล้ออะไหล่แม่แรงต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะคะ สภาพเหมือนยังไม่ได้แกะใช้งานกันเลยพี่ๆจ๋านะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สวยพร้อมใช้เลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คันที่ 3 นะคะ ใครหาเครื่อง 1.5 ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเลขไมล์น้อยมากค่ะ เลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดเร้าใจไปเลยนะคะ 379,000 คันนี้เป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะ 1.5 มิตรนะคะ เป็น Vios นะคะโฉมนี้นะคะ ใครที่หาอยู่ไม่อยากให้พลาดเลยพี่ๆจ๋ารีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าโฉมนี้ขายค่อนข้างดีเลยนะคะอ่ะใครที่สนใจนะคะ หรือว่าทั้ง 3 คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ Vios กันนะคะพี่ๆคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ไฟ daytime มีมาให้โคมไฟเลี้ยวมีมาแล้วนะคะ ไฟหรี่ไฟตัดหมอกมีมาครบเลยพี่ๆจ๋านะคะ กระจังหน้าสีดำตัดขาวสวยๆเลยค่ะ ใครหารถสายประหยัดนะคะ จัดไปได้เลยสำหรับคันนี้ ล้อแม็กมีมาให้เรียบร้อยนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีโคมไฟเลี้ยวในตัวมาให้ด้วยค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวดูออปชันด้านในกันนะคะ พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้ว ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็มีหน้าจอกลางมาให้กล้องถอยมีมาครบแล้วสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้เบาะหนังตึงๆเลยพี่ๆจ๋านะคะออปชั่นถือว่าไม่ได้น้อยหน้าตัวท็อปเลยนะคุณพี่จ๋านะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะ รีบเลยนะคะคันนี้ราคาดีงามมาก 379,000 เลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ด้านท้ายเบาะหนังก็ตึงเปี้ยเลยที่พี่ๆจ๋านะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อันนี้แอนเอามาให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะพี่ๆนะคะ ด้านท้ายไฟนะคะ โคมไฟต่างๆ ยังไม่มีแตกมีรอยมีลายเลยนะคะ นี่กล้องถอยมีมาให้ครบแล้วนะ สวยทั้งคันเลย ไฟทับทิมก็พร้อมใช้งานสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นทั้ง 3 คันกันอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่คันแรกนะคะ คันนี้นะคะคันสีดำนะ เป็น Toyota อัลติส 1.6G นะคะ ปี 2019 เลขไมล์ 83,000 กิโลค่ะ ราคา 329,000 ส่วนคันตรงกลางนี้นะคะ เป็นโฉม new แล้วปี 19 เช่นกันนะคะ เลขไมล์50,000 กิโลค่ะ ราคา 510,000 บาท ได้โฉม new ไปใช้งานกันแล้วนะคะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะเป็น 1.5 มิตรค่ะ ปี 2020 นะคะ เลขไมล์50,000 เช่นกัน ราคา 379,000 บาทนะคะ ใครชอบคันไหนนะคะ รีบทักเข้ามาได้เลยพี่ๆจ๋านะคะ หรือโทรสอบถามสายด่วนได้เช่นกันนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์ของพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่แล้วก็โปรโมชั่นโดนๆนะคะสำหรับทุกเดือนนะคะ วันนี้แอนแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ